วันนี้พามาตลาดบองมาเช่ เพื่อมากินติ่มซำกันนะครับ โดยติ่มซำร้านนี้ชื่อว่าดอกท้อติ่มซำอย่าเรียกผิดนะ ที่สั่งๆอย่างให้เห็นก็คือก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้ง ขนมผักกาด มันโถสังขยาใบเตย ฟันโก ขนมจีบกุ้งจักรพรรดิ กุ้งจักรพรรดินึ่งมะนาว เสี่ยวหลงเปา ฮัมสุยก็เปลือกมันแข็งมากเลย แต่ถ้าเกิดเจาะเข้าไปได้นะ ข้างในเหนียวนุ่มหนึบ ฟองเต้าหู้ใส่กุ้งทอด จุดเด่นของร้านนี้ก็คือเขานึ่งมาร้อนสดๆใหม่ๆเลย กินแล้วมันฟินมากๆ ติ่มซำเนี่ยถ้าไม่ร้อนนี่ไม่ได้เลยนะ รสชาติไม่แพ้เหลาดีๆเลย แต่บรรยากาศแบบง่ายๆกว่า แล้วราคาก็เป็นมิตรด้วย วันนี้ผมก็มากับเพื่อนก็เลยจัดกันไปอย่างหนัก 18 ถาด ส่วนที่เหลือของวิดีโอนี้ก็คือผมจะให้ดูเนื้อข้างในนะครับ ส่วนใครที่อยากลองติ่มซำว่างๆก็ลองแวะไปดูนะครับที่ตลาดบองมาเช่ ลองแล้วคิดยังไงก็มาบอกกันบ้างนะครับ